ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อหนึ่งแถมสองเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท เท่ากับวันละ ยี่สิบ บาทนะคะ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ ศูนย์ เก้า หก สอง สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า ห้า ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ
เบรกนี้เราคุยกันเรื่องของเยาวชนนะที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นบนท้องถนนหรือว่าในโลกออนไลน์ครับ ทีนี้ที่น่าห่วงเนี่ยถือว่าเป็นเวรกรรมของประเทศหรืออย่างไรนะฮะที่กรณีที่มีชาวเน็ตคนหนึ่งเนี่ยออกมาพูดถึงตัวเองที่เคยเป็นพยานในคดีหนึ่งร้อยสิบสองแล้วตัวเองก็ไปแจ้งความเมื่อปีหกสี่ผู้ทำความผิดเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่อยู่ในภาคอีสานต้นเหตุเกิดจากว่าเด็กคนนี้โต้แย้งเรื่องงบสถาบันจนเลยเถิดครับ
<laughs> คืออย่างนี้ตอบมันมีผู้ใหญ่กลุ่มหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าคืออะไร
อืม
เขามีทัศนะที่เป็นปฏิปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์ เขามีคำพูดคำจาหลายสิ่งหลายอย่างที่จาบจ้วงล่วงละเมิดไปถึงเบื้องบน
อืม
ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย แต่คนเหล่านี้เนี่ยเนื่องจากเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะเขาไม่มีวิธีการพูดจาฉวัดเฉวียนไปมาที่จะทำให้เขาเองเนี่ยไม่โดนแต่ตอนนี้โดนไปแล้วนะ
อืม โดนนะฮะเพราะไปโพสต์ภาพตัดต่อรเก้ารสิบโดนจับ
อ่า อ่า ทีนี้ก็ปรากฏว่าเด็กๆเนี่ยพอได้ยินได้ฟังเขาก็เหมือนถูกครอบ ทีนี้เด็กไม่แยบยลเท่าเขาถูกไหมคะ
อืมอืม
เมื่อเด็กเด็กไม่แยบยลก็เลยทำอะไรที่มันโจ๋งครึ่มที่มันเข้าข่ายทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ก็โดนจับซึ่งตอนนี้จำนวนโดนจับนะเยอะมาก
อืม
มีทั้งถูกจับครั้งแรกหรือสองสามครั้งก็ถูกปล่อยแต่พอมากครั้งเข้าโทษรวมกันหลายๆครั้งมันก็ถือเป็นโทษเยอะแล้วนะครับ ก็เลยไม่ปล่อย ถูกขัง ทีนี้บางคนก็ถึงระดับขึ้นศาลอย่างรายเนี้ยที่กำลังคุยกันเนี้ยขึ้นศาล
อืม
อาจารย์อนนท์เคยพูดให้ฟังว่า เมื่อตอนที่เขาไปขึ้นศาลเขาเห็นเด็กพวกนี้เดียวดาย แฟนคลับที่บอกปล่อยเพื่อนกูและสั่งทั้งหลายหรือเพื่อนเพื่อนเราหายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็คนที่ไปก็คือญาติพี่น้องอย่างรายเนี้ยเป็นพ่อกับพี่สาว
พ่อแม่อ่า
และเมื่อเห็นคนของตนเองอยู่หน้าบัลลังก์อย่างเดียวดาย ไม่มีกองเชียร์ใดๆเขาถึงขนาดหลั่งน้ำตาว่าเนี่ยดูสิ
อืม
คนของเขา ไม่รู้ทับดูข่าวครั้งหนึ่งไหมที่มีเด็กคนหนึ่งเนี่ยโดนตำรวจไปจับที่บ้านแล้วเขายังไม่ยอมเลิก
อืม
แม่เขาบอกหยุดสักทีได้ไหม
หยุด หยุดใช่
แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ ซึ่งตรงนี้ก็แสดงว่าพ่อแม่เองไม่ได้สนับสนุนตรงนี้แต่เด็กเนี่ยไปเชื่อคนนอกที่ไม่ใช่พ่อแม่
แม้ว่าพ่อแม่บางครอบครัวหรือผู้ปกครองคนในบ้านเนี่ยเขามีความคิดเดียวกับอุดมการณ์เดียวกับลูกแต่การกระทำการเคลื่อนไหวของลูกเนี่ยคือต้องบอกว่าต่างกันมาก
คือเขารับไม่ได้ที่ลูกจะทำอะไรแบบนั้นใช่ไหม
ลูกเลยเถิดออกไปไกลมากกล้าว
อืม คือลูกอะโดนยุไง
อืม
กล้าหาญ กล้าทำในสิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่กล้า กล้าพูดในสิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่พูด นี่คือการออกมากำหนดชีวิตของตัวเอง ทั้งหมดเหล่านี้มันปลุกเด็กให้ฮึกเหิมใช่ไหมคะ ก็เลยออกมา ทีนี้ออกมาเนี่ยบางคนอาจจะโดนแค่เรื่องเผารถ
อืม
นะคะอาจจะโดนเรื่องการทำลายป้อมตำรวจ
ครับ
อาจจะโดนเรื่องการทำร้ายตำรวจ แต่บางคนน่ะ ถือป้ายบ้าง ปราศัยบ้าง เผาพระบรมฉายาลักษณ์บ้างคนเหล่านั้นเนี่ยมันคือมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
อืม อันนั้นชัดเจนที่เห็นว่าเหมือนเรามีหลักฐานว่าใครกระทำกระทำ แต่ในออนไลน์เนี่ยมันยากนะฮะ ก็คือการทำใช่ไหมจะตัดต่อรูปนู่นนี่นั่นอะไรเสร็จแล้วก็ส่งต่อแชร์กันไปเรื่อยๆอยู่ในกลุ่ม
อ่ะเห็นไหมคดีคนหนึ่งที่เพิ่งหลุดอ่ะ
อืม
เพราะอะไรเพราะที่อยู่เดียวกันน่ะ นะคะมีคนใช้สองร้อยกว่าคนน่ะ
อ่า
จนกระทั่งไม่สามารถยืนยันได้ว่าเขาหรือเปล่าที่เป็นคนทำตรงนั้น
แต่ตอนนี้เขาก็ไล่เช็คบิลกันเยอะเลยนะฮะ
อ่า
อ่ะล่าสุดกับฟ้าเดียวกันนี่ก็โดนไป
อ่าฮะ
แล้วก็มีคนใช้ตำแหน่งสสมาช่วยประกัน
อ่าแต่สุดท้ายมีคำพูดว่าอะไรรู้ไหม
อืม
ในที่สุดมันก็คือนิติสงครามที่ใช้กฎหมายในการปิดปากคนคิดต่างมันก็เป็นประโยคนี้ตอบ
อื ม
ครั้งแล้วครั้งเล่าเราก็จะได้ยินประโยคว่านิติสงครามใช้กฎหมาย
อืม
ปิดปากคนคิดต่าง
ครับ
พี่ก็คงยืนยันนะคะ คิดต่างไม่โดนจับค่ะ ถ้าจะโดนจับเพราะคิดชั่ว
<laughs> ถูกต้องครับ
คืออยากให้พ่อแม่และครูบาอาจารย์ ให้ความสำคัญกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่มีพระมหากรุณาธิคุณกับคนไทยมาตั้งแต่สมัยครั้งกรุงสุโขทัย นะครับ แล้วต้องให้ลูกหลานของเรานั้นเนี่ยเข้าใจคำว่ากตัญญูรู้คุณ
ครับ
ประเทศไทยเราเจริญเติบโตพัฒนาตรงนี้มาได้ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณด้วยพระปรีชาสามารถด้วยพระวิสัยทัศน์ของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ตั้งแต่สมัยครั้งกรุงสุโขทัยนะครับถ้าไม่ไปไกลมาก
เนี่ย
ก็เริ่มต้นที่รัชกาลที่ห้าก็ได้
อืม
และถ้าใกล้ที่สุดนั้นก็เริ่มต้นที่รัชกาลที่เก้าแล้วก็มาถึงรัชกาลที่สิบ เพราะว่าปฐมบรมราชโองการของรัชกาลที่เก้านั้นก็คือจะปกครองแผ่นดินโดยธรรม นะครับในขณะเดียวกันรัชกาลที่สิบนั้นก็คือจะต้องสืบสานรักษาต่อยอดซึ่งที่พระองค์นั้นทรงครองราชย์มาเป็นเวลาหลายปีนี้เราก็เห็นว่าพระองค์นั้นทรงมีพระจริยวัตรสอดคล้องกับพระปฐมบรมราชโองการครับ
ชัดเจนครับ ก็ถือว่านี่คือนี่คือสิ่งสูงสุดนะที่คนไทยได้ร่วมกันนะครับ ช่วยกันปกป้องนะ แล้วก็ถือเป็นที่เทิดทูนเอาไว้ต่อไป ซึ่งจะไม่มีวันที่จะลบเลือนนะครับ